สบายดี สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวหล้า โอ้ ฝนตกพี่น้อง จะกลับบ้านก็ฝนตก มารอรถแท็กซี่แล้วพี่น้อง ว่าสิมีบ่เนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก จะกลับบ้านนะครับ มารอรถแท็กซี่ก่อน ฝนก็ตกลำบากแน่นอนครับตอนนี้ ดูครับ ดูครับ ฝนตก ออกมารอรถถนนใหญ่พี่น้องเอ้ย รถแท็กซี่บ่มาจักเทื่อ ฝนก็ตก ต้องรอรถซะก่อนนะพี่น้องนะ ฝนกำลังตกเด้อตอนนี้ หารถลำบากแล้วแหละ
หลังอุทยาน
โอ้ ฝนตกเนาะ
พระเทพเพิ่นสร้างไง
ถนนสวยที่สุดในประเทศไทยนะ ตก แท็กซี่
ถนนหลวง
เดินทางกลับบ้านฝนก็ตก ซื้อตั๋วแล้ว ได้ตั๋วแล้วพี่น้องเอ้ย 653 บาทเนาะพี่น้องเนาะ มุกดาหาร กรุงเทพมุกดาหาร เวลารถออก 5 โมงครึ่งครับ 5 โมงครึ่งนะพี่น้อง มารอรถ รอเวลาลงรถ คนก็บ่หลายปานใดนะพี่น้อง บ่แม่นช่วงเทศกาลเนาะ คนบ่ค่อยหลายปานใด รอเวลาพี่น้อง รอเวลา 5 โมงครึ่ง คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง เป็นช่วง บ่แม่นช่วงเทศกาล หมอชิตโล่งๆ เนาะ คนบ่หลายเด้ โล่งๆ ของก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ของกระสอบหลายหน่อยหนึ่ง หอบเมือหลายก็หนัก เมื่อยพร้อม มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ของ โอ้ หิวข้าวแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้ว เริ่มหิวข้าวแล้ว ข้างนอกนี่ฝนตกแฮงๆ พี่น้อง เข้ามาหลบฝนอยู่ในหมอชิตกันเนาะ ถ้ารถรอบ 5 โมง หิวข้าวแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้ว ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวครก ซื้ออาหารใส่คูปองแลกเอาเนาะพี่น้อง คูปองแลกเอา ก๋วยเตี๋ยว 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 ชามละ 60 บาทเนาะ แซ่บนะ แซ่บ อร่อยนะ กินอิ่มเรียบร้อยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก น้ำตกเนื้อ ตามด้วยนี่เลยเนี่ย โอเลี้ยงหนึ่งแก้ว เริ่มลงไปท่าอยู่ชานชาลาแล้วพี่น้องเอ้ย 5 โมงแล้ว ลงไปรอรถชานชาลา 45 เนาะพี่น้องเนาะ ไป โอ้ คนบ่ค่อยหลายพี่น้อง บ่แม่นหน้าเทศกาลเนาะ อยู่หมอชิตนี่คนบ่ค่อยหลายช่วงนี้ อยากสิเมือก็เมือได้เด้อ คนบ่หลาย เป็นที่โล่งๆ เลยเนาะ เอารถมาพี่น้อง ชานชาลา 45 มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นเลย มันบ่แม่นพี่น้อง คนละช่อง ช่อง 45 นี่ช่อง 46 หาช่องนี่ 45 ยังทันมา รอต่อ สรุปว่าแม่นคันนี้พี่น้อง เป็นช่องเดียวกัน ช่อง 45 46 เนาะ ตอนนี้ก็รอเอากระเป๋าขึ้นเครื่องรถ ขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็รอขึ้นรถเต็มอยู่พี่น้อง มาลุ้นนำกันว่ากระเป๋าอีหลายเฮาน้อยเฮานี่เสียเท่าไหร่เนาะ เสียเงินจักบาท รอลุ้นนำกัน ขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถแล้ว ออกเดินทางแล้ว เต็มรถเลย
นี่วางนี่ก็ได้ลูก นี่
แจกขนมพร้อมพี่น้อง อากาศหนาว อากาศหนาว ฝนตก ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว รถออกแล้ว เดินทางสู่มุกดาหาร ข้ามสะหวันนะเขต สปป.ลาว ออกไปแล้ว หมอชิต